ลงหยิบของเอาของซักผ้าซักผ่อนอะไรอะไรพอทำแทนได้ก็ทำทำไปอะครับอ่าไม่ใช่ว่าเป็นการประคบประหงมกันจนเกินไปไม่ใช่ว่าเป็นการตามใจจนเกินเหตุนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีแนะนำให้คุณผู้ฟังรู้จักกับรายการในบ้าน Podcast เพราะเรื่องในบ้านมีหลายอย่างที่ต้องคุยกัน
เรื่องในบ้านมีหลายอย่างที่ต้องคุยกัน
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในบ้าน Podcast นะครับวันนี้ก็มาพบกันในรูปแบบวิดีโอกันบ้างนะครับจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะจะได้พบหน้าค่าตากันบ้างวันนี้ขออนุญาตมาคนเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ชายโดยตรงเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ควรจะนำไปทำนะครับเพื่อความสงบสุขของครอบครัว เพื่อความสงบสุขของครอบครัวมันเป็นสิ่งที่ต้องทำจริงๆวันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันครับว่าในระหว่างที่คุณภรรยาเนี่ยนะครับกำลังตั้งท้องเนี่ย ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตั้งท้องจนถึงคลอดเนี่ย ว่าที่คุณพ่อเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ หลายคนเคยได้ยินคำว่าแม่ท้องใช่ไหมครับแต่คอนเทนต์วันนี้มาแปลกๆเป็นพ่อท้อง พ่อท้องนะครับ <laughs> ก็ก็คือพ่อที่เมียกำลังท้องอยู่นั่นแหละครับหลายๆช่องบอกว่า แม่ท้องต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับหลายๆคนอาจจะเคยฟังมาแล้วแต่ วันนี้เรามาพูดกันครับว่า คุณสามีที่คุณภรรยากำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับจะต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาคุยกันทีละข้อกันครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเข้าใจ สิ่งแรกนะครับที่ต้องทำตั้งแต่รู้ว่าตั้งครรภ์เลยก็คือทำความเข้าใจกันซะ พ่อท้องนะครับต้องเข้าใจแม่ท้องให้มากเพราะว่าช่วงการตั้งครรภ์โดยเฉพาะช่วง สองถึงสามเดือนแรกนะครับก็จะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนพุ่งพล่านมากเป็นช่วงที่ขี้วีนเอาแต่ใจ งอแงร้องไห้โวยวาย ทุกอย่างสารพัดครับถ้าหากไม่เข้าใจกันแล้ว ปัญหาย่อมเกิดขึ้นแน่นอนพ่อท้องหลายคนเนี่ยอาจจะเอ๊ะ เมียทำไม ดุจังทำไม ร้องไห้งอนบ่อยจังเข้าใจนะครับมันทำให้มีความรู้สึกว่าอยากไปปลดปล่อยข้างนอกบ้างอยากไปพบเจออะไรข้างนอกบ้างแต่เราต้องหักห้ามใจนะครับเพื่อความสงบสุขของครอบครัวเนาะ ถ้าหากใครทำความเข้าใจตรงนี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์สำหรับครอบครัวนะครับข้อที่สองครับไปแทน ข้อนี้ไม่ว่า จะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคือช่วงที่เขาตั้งครรภ์ตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์นะครับถ้าเราไปทำอะไรแทนเขาได้เนี่ย ไปซื้อของให้ ไปจ่ายตลาด ไป ลงหยิบของเอาของซักผ้าซักผ่อนอะไรอะไรพอทำแทนได้ก็ทำทำไปอะครับ อ่าไม่ใช่ว่าเป็นการประคบประหงมกันจนเกินไปไม่ใช่ว่าเป็นการตามใจจนเกินเหตุนะครับแต่ว่า อะไร save ได้ก็ save ไว้ก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยแท้งเคย เอ่อหลุดมาอันเนี้ยต้องเข้าใจกันนะครับเผื่อเดินไปพลาดเกิดอุบัติเหตุอันนี้คือสิ่งที่แก้ไขได้ยากหลายๆคนโชคไม่ดีแท้งรอบนี้รอบหน้าไม่ติดอย่างนี้ก็มันก็ทำให้มีปัญหาไปได้นะครับ ก็ต่อมาครับเขาบอกว่าต้องแสนรู้ ไม่ใช่เป็นหมานะครับ คือหลายๆครอบครัวผมว่าน่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับก็คือช่วยกันหาข้อมูล หาความรู้เกี่ยวกับว่า คนท้องต้องกินอะไรต้องทำยังไงต้องประพฤติตัวยังไงหาซื้อของได้ที่ไหนชุดคลุมซื้อที่ไหน แล้วชุดคลุมไม่จำเป็นต้องใส่ได้ไหมข้อมูลเกี่ยวกับอาหารคนท้องต้องกินยังไงเตรียมอุปกรณ์ที่จะไปคลอดต้องเตรียมอะไรบ้างต้องซื้ออะไรบ้าง ต้องเอ่อจะไปโรงพยาบาลไหนเตรียม budget เท่าไหร่อะไรพวกนี้ตรงนี้ก็ช่วยกันหาข้อมูลนะครับเพราะว่าแม่ท้องบางทีก็อาจจะแบบเครียดได้ง่ายมึนหัวงงได้ง่ายนะครับ เอ่อก็จะไม่เข้าใจอะไรสักอย่างนะครับพูดอะไรไปก็ไม่เข้าใจเลยเนาะข้อที่สี่ก็คือ ดูแล ช่วงตั้งท้องนะครับนับว่าเป็นช่วงที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้เพราะว่าแม่ท้องหลายคนเนี่ยจะซุ่มซ่ามเป็นพิเศษโดยเฉพาะเมียใครนะครับที่ซุ่มซ่ามแต่แรกอยู่แล้วเนาะ รับรองเลยว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซุ่มซ่ามหนักกว่าเดิม ไม่ว่าจะเดินชนนั่นชนนี่สะดุดนั่นสะดุดนี่มันจะสะดุดบ่อยกว่าเดิมเป็นพิเศษนะเนาะเพราะว่า คือไม่รู้นะครับเขาอาจจะมองไม่เห็นเนาะอย่าง แฟนผมเนี่ยก็ท้องใหญ่ละตอนนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นตรงเท้าอาจจะเดินสะดุดบ้างอะไรบ้างก็ ดูแลเขาหน่อยแล้วกันนะครับอะไรที่อย่างว่าแหละครับอะไรที่ไปทำแทนได้ก็ให้ไปทำแทนเนาะไม่ใช่ดูแลกันมากจนเกินไปไม่ใช่เรียกว่าการประคบประหงมจนเกินเหตุแต่ว่าอะไรที่ save เขาได้ save ตัวเขาได้ตอนนี้ก็ขอให้ save ไว้ก่อน เราเดินตัวคนเดียวตัวเปล่าคนเดียวเราพอทำได้แต่เขาเนี่ย ต้องต้องอุ้มท้องนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะครับไม่ใช่ว่ามาเรียกคะแนนไปฝั่ง ให้ตามใจเมียอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับซึ่งปกติผมก็ไม่ได้ตามใจเมียสักเท่าไหร่แต่ก็ก็ดูแลเต็มที่อะครับเต็มที่ข้อที่ห้าครับแชร์ประสบการณ์ ก็อยากจะให้พ่อท้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ ได้แบ่งปันประสบการณ์ที่ได้พบเจอมาตั้งแต่ คุณแม่เริ่มตั้งท้องไปจนถึง คลอดนะครับว่าเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างเคยพบเจอยังไงสถานการณ์เป็นยังไงนะครับเอามาแบ่งปันกัน ไม่ว่าจะแบ่งปันกันในโลกออนไลน์ช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับหรือแบ่งปันกันใน ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ